ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมานำเรื่องบุพกรรม ที่เป็นปัจจัยกฎคนได้เกิดรับความทุกข์มาแล้วหลายเรื่อง หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วคงจะใจหายใจคว่ำ หรือว่าจิตใจคงจะเศร้าหมองไป อาจจะมานั่งคิดว่านี่เราสร้างความดีก็มีมาก แต่ว่าพระก็นำเอากรรมที่เกิดมีแต่ความทุกข์ยากความเดือดร้อนความหวั่นไหวในชีวิตมาเล่าสู่กันฟังเรื่อย ทำให้ใจหดหู่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เพราะนั้นว่าตอนนี้อาตมาจะขอนำเอากรรมเล็กน้อยที่เป็นกรรมสร้างความดีและมีความสุข มาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทเพื่อเป็นประโยชน์ในการประพฤติปฏิบัติ เรื่องนี้มีนามว่าเรื่องนางราชเทวธิดา ราชเทวธิดานี้ทำบุญเล็กน้อยเป็นเรื่องของคนจน ทำบุญทำกุศลเพียงเล็กน้อยก็มีความสุข ตามพระบาลีที่กล่าวว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับ อยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภราชาเทวธิดา ได้ตรัสพระธรรมเทศนาว่า ปุญญัญเจปุริโสจริยาเป็นต้น เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วในกรุงราชคฤห์ หมายความว่าเวลานั้นพระพุทธเจ้าอยู่ในพระเชตวัน และเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในสมัยที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาทรงพระชนอยู่นั่นเอง ความพิสดารของเรื่องนี้มีว่า ท่านพระมหากัสสป อยู่ที่ปิปผลิคูหาอันเป็นที่อาศัยของท่าน เมื่อเวลาตอนเช้าท่านเข้าฌานแล้ว แล้วก็ออกภายในวันที่เจ็ดอันนี้หมายถึงว่าเป็นเข้านิโรธสมาบัติ คำว่านิโรธะแปลว่าความดับดับจากทุกขเวทนาเพื่อความอยู่เป็นสุข ฌานตัวนี้เข้ายากบรรดาท่านพุทธบริษัท ยากสำหรับคนที่ทำไม่ได้ แต่คนที่ทำได้ก็เข้าง่าย ไม่มีอะไรหนัก เป็นอันว่านิโรธสมาบัติที่บรรดาท่านพุทธบริษัทมักจะได้ฟังว่าเข้าต้องเจ็ดวัน แต่บางทีการเข้านิโรธสมาบัติใช้เวลาเพียงสิบนาทีก็ได้ สุดแล้วแต่ท่านต้องการจะพักผ่อนนิโรธะแปลว่าฌานที่สูงสุดจิตแยกออกจากกาย แต่ว่าจิตไม่ได้ไปทางไหนก็อยู่ในกายไม่ยอมรับรู้เรื่องของประสาท อย่างนี้สาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ เข้ากันบ่อยๆเพราะเป็นการต้องการพักผ่อนร่างกายให้มีความสุข มิฉะนั้นมันถูกทรมานร่างกายเสียเรื่อย เอาเล่ากันต่อไปดีกว่า เมื่อครบกำหนดเจ็ดวันท่านพระมหากัสสปก็ออกจากฌาน นี่เมื่อออกจากฌานแล้วก็มานั่งตรวจดูการไปบิณฑบาตนี่มันจำเป็นจะต้องมีคนเขาใส่บาตร ตรวจดูว่าเวลานี้จะมีใครบ้างหนอ ที่จะสงเคราะห์เราด้วยอาหารมีบ้างไหมเวลานั้นมันแสนจะยากบรรดาท่านพุทธบริษัทเพราะท่านอยู่ในป่า แต่คนที่รู้จักพระพุทธศาสนาก็มีน้อย ไม่เหมือนเวลานี้เวลานี้ปรากฏว่าคนที่มีศรัทธามีมาก แต่ถ้าบังเอิญไปบิณฑบาตที่เขาไม่รู้ว่าพระจะไปก็ยุ่งเหมือนกัน เป็นอันว่าในขณะนั้นท่านก็อาศัยทิพจักขุญาณของท่าน ตรวจดูว่าใครจะใส่บาตรให้เรากินบ้าง ร่างกายมันต้องการอาหารสเพสตาอาหารติกา ท่านบอกว่าร่างกายของสัตว์ทั้งหมดต้องอยู่ด้วยเพราะอาหารถ้าขาดอาหารมันก็ตาย เป็นอันว่าใช้คำว่าอาหารเหมือนกันคำว่าอาหารนี้องค์สมเด็จพระพิชิตมารกล่าวไว้สี่อย่าง เอาอาหารคือคำข้าวดีกว่าคือมันต้องบรรจุลงไป อาหารอย่างอื่นมีแต่ขาดอาหารอย่างนี้คือของกินของบริโภคก็ไม่มีทางที่จะไปรอด ตรวจดูแล้วก็ทราบว่าหญิงที่รักษา นาข้าวสาลีคนหนึ่ง เธอเด็ดรวงข้าวสาลีทำเป็นข้าวตอก เก็บเอาไว้เพื่อจะกิน ท่านพิจารณาเห็นแล้วว่าหญิงคนนี้มีศรัทธา ท่านพิจารณาต่อไปว่าหญิงคนนี้จะมีศรัทธาหรือไม่หนอ เดินดูว่าใครเขามีอาหารบ้าง รู้ว่าเขามีแล้วก็ดูจิตใจของเขาว่าเขาจะมีศรัทธาสงเคราะห์ท่านไหม ท่านก็ทราบโดยอำนาจญาณคือญาณอันเป็นทิพย์ที่เรียกกันว่าทิพย์จักขุญาณ แต่ญาณอันเป็นทิพย์ถ้าจะมาใช้ตอนนี้ดูจิตใจของคนเขาเรียกว่า เจโตปริยญาณมันเป็นญาณอันเดียวกัน ถ้าได้ทิพย์จักขุญาณคล่องๆเสร็จแล้วจะใช้อะไรก็ใช้ได้ ถ้าอยากจะรู้จิตใจของเขาก็ดูจิตดูใจดูความรู้สึก อย่างนี้ท่านเรียกว่าเจโตปริยญาณ ถ้าอยากจะรู้ว่าคนตายไปเกิดที่ไหนก็ญาณที่เรียกทิพยคุญาณนั่นแหละท่านเรียกว่าจุตูปปาติญาณ รู้ว่าคนตายแล้วไปเกิดที่ไหนหรือว่าคนที่มาเกิดจากนี่เดิมทีมาจากไหนเรียกว่าจุตูปปาติญาณ ถ้าอยากจะรู้จะเห็นว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมมีจริง หรือไม่คนนี้เวลานี้ไปอยู่ที่ไหนอะไรมีอยู่ที่ไหนอย่างนี้ท่านเรียกว่าทิพยญาณ ถ้าว่าอยากจะรู้ชาติหลังๆของตนลงไปก็เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณก็คือญาณอันเดียวกัน รู้กฎของกรรมว่าคนนั้นหลายมีความสุขความทุกข์เพราะอะไรเป็นปัจจัยท่านเรียกว่ายถากรรมุตาญาณ ที่แท้จริงๆก็คือทิพยคุญาณนั่นเองไม่ใช่อะไร ถ้ารู้จักใช้ที่อย่างเดียวทำทิพยคุญาณอย่างเดียวให้ปรากฏก็รู้หมดได้ทุกอย่าง ว่าชื่อเป็นเพียงชื่อในการใช้เท่านั้นเนื้อแท้จริงๆก็คือทิพยคุญาณ เช่นเดียวกับเรามีภาชนะไว้อันหนึ่งถ้าเราใส่ของเย็นก็เรียกว่าภาชนะใส่ของเย็น ถ้าของร้อนมาใส่ก็เรียกว่าภาชนะใส่ของร้อนอย่างนี้เป็นต้น เป็นอันว่าทิพยจักขุญาณนี่ก็เหมือนกัน จะใช้อะไรก็ได้ใช้แล้วก็เรียกชื่อตามนั้น ถ้าฟังกันไปตามชื่อก็รู้สึกว่าแหมญาณนี้ฝึกยาก จะต้องทำกันหลายอย่างที่แท้ที่จริงก็คือทำญาณอันเดียวได้แก่ทิพยจักขุญาณ นี่ว่าถึงพระมหากัสสปต่อไปว่าหญิงนี้จะมีศรัทธาหรือไม่หนอก็ทรงทราบก็ทราบว่า มีศรัทธาที่รู้ก็เพราะว่า ทราบจากญาณของท่านที่เรียกว่าเจโตปริยญาณ ที่แรกมองไปว่าใครเขาจะให้ทราบว่าหญิงคนนี้ เอาข้าวสาลีเอาข้าวสาลีมาทำข้าวตอกเตรียมไว้เผื่อว่าเขาให้อาหารไม่ทันจะได้กินแก้หิว อันนี้เรียกว่าทิพยคุยาน ต่อไปได้ใครคนว่าเขาจะให้เราหรือไม่ให้เขาตอกนั้นก็ทราบว่าเขาให้หรือไม่ให้เป็นเจโตปริยญาณ นี่ท่านทราบว่าเขามีศรัทธาจะให้ จึงได้ใคร่ครวญต่อไปว่าแล้วก็เธอล่ะ จะเธอจะอาจเพื่อจะสงเคราะห์แก่เราหรือไม่หนอ ก็ทราบว่ากุณฑธิดาเป็นหญิงที่มีความแกล้วกล้า กล้าที่จะอด กล้าในที่นี้ไม่ใช่กล้าจะตีกับพระ และกล้าจะตีกับใครเพราะอาหารของเธอมีจำกัด เธอเตรียมเข้าไว้เพื่อชีวิตของเธอ แต่ว่าเธอจะกล้าไหมที่จะถวายพระท่านก็ทราบว่าเขามีศรัทธาและเขากล้าที่จะสละทรัพย์สินส่วนนั้น ให้เป็นประโยชน์กับพระเพื่อเป็นการเป็นประโยชน์กับส่วนตัวด้วยคือเป็นบุญเป็นกุศล ท่านทราบว่ากุณฑธิดาเป็นหญิงที่มีความกล้าจะทำการสงเคราะห์เรา ก็แลในการเมื่อทำแล้วดูต่อไป ดูต่อไปว่าถ้าเขาทำบุญครั้งนี้แล้วจะได้สมบัติเป็นอันมากคือสมบัติเป็นทิพย์ นี่รู้เขาเรียกว่าพระโปรดสัตว์ เวลาพระที่ออกบิณฑบาตในสมัยก่อนและในสมัยนี้ก็ตามที่ท่านได้ฌานโลกีท่านได้ฌานโลกุตระ ในเช้ามืดท่านจึงจะเข้าฌานสมาบัติเสียก่อนเพื่อผลใหญ่ของบุคคลผู้ให้ อันนี้บางท่านก็เกิดมีความฉลาดเวลาใดที่พระเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ก็นำผลทานมาให้ในเวลานั้นก็มีผลมากเช่นเดียวกัน นี่คนที่มีความฉลาดเดี๋ยวนี้มีมาก มีกันเยอะ เป็นอันว่า เมื่อท่านทราบแล้วจึงได้ครองจีวรถือบาตร ในเวลาที่จะไปมันไกลก็เหาะไปก่อน เวลาคนจะเห็นใกล้ทางเกรงว่าคนจะเห็นก็ลงเดิน เดินแล้วก็ไปยืนอยู่ในที่ใกล้ๆกับนาข้าวสาลีที่นางราชเทวธิดาสมัยนั้นเป็นเป็นคนยังไม่เป็นเทพธิดา เธออยู่ สำหรับกุณธิดาพอเห็นพระเถระก็มีจิตเลื่อมใส มีสรีระอันปีติห้าประการถูกต้องแล้ว คือหนึ่งขนพองสยองเกล้า สองน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโคลงสี่ตัวสั่นเหมือนลอยขึ้นบนอากาศ ห้ามีอาการซาบซ่านซูซ่ามีตัวเบา ปีติห้าประการแบบนี้ปรากฏกับนางเกิดเป็นธรรมปีติที่มีความสำคัญเป็นคุณใหญ่ จึงได้กล่าววาจาปราศัยนิมนต์พระคุณเจ้าว่า ขอพระคุณเจ้านิมนต์หยุดก่อนเถิดเจ้าค่ะ เมื่อพระพระเมื่อพระมหากัสสปยืนหยุดอยู่แล้วเธอจึงถือข้าวตอก ที่มีอยู่ในขันนำไปโดยเร็ว แล้วก็เกลี่ยใส่ลงไปในบาตรของพระมหาเถระแล้ว ไหว้โดยเบญจางคประดิษฐ์ คำว่าเบญจางคประดิษฐ์คือว่าจดพื้นห้าอย่าง ซาเข่าสองเข่า ศอกอีกสองศอกแบมือออก แล้วก็หน้าผากอีกหนึ่งถึงพื้นถ้าเรียกว่าเบญจางคประดิษฐ์ เมื่อกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้วทำความปรารถนาว่า คือตั้งมโนเป็นทานปรารถนาพูดออกมาเลย ว่าท่านเจ้าข้าดิฉัน พึงเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมที่ท่านได้เห็นแล้วเถิด นี่หมายความว่าถ้าจะแปลชัดๆว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าบรรลุแล้ว ขอฉันได้มีโอกาสบรรลุธรรมนั้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ คือเรียกว่าให้ของแล้วก็แบ่งปันความดีกันบ้างเพราะท่านเป็นพระอรหันต์ สำหรับพระเถระก็ได้ทำอนุโมทนาว่า ความปรารถนาอย่างนั้นจงจงสำเร็จ นี่ตามพระบาลีว่าเอวังโหตุ ถ้าจะว่าตามภาษาไทยชัดๆก็เรียกว่าเจ้าปรารถนาอย่างใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา อันนี้ง่ายๆดีเป็นภาษาไทย ถ้าแปลตามสำนวนบาลีก็รู้สึกว่าจะยุ่ง ฝ่ายนางไหว้พระเถระแล้ว ก็นึกถึงทานที่ตนให้แล้วแล้วก็กลับไป ได้ธรรมปีติใหญ่ดีใจว่าบางครั้งเราพบพระแต่เราก็ไม่มีของ อยากจะใส่บาตรก็หาอะไรไม่ได้เพราะเราเป็นคนรับใช้เขา บางครั้งเรามีของเราก็ไม่พบพระวันนี้บังเอิญพบพระแล้วก็เป็นพระมหากัสสป เป็นพระที่มีความสำคัญรู้จักกันมากในดินแดนแห่งนาชายป่าเพราะว่าท่านเป็นนักธุดงค์ นางปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างมาก ขณะที่เดินไปในระหว่างทางที่นางเดินไปบนคันนา อาศัยที่ธรรมปีติคิดว่าวันนี้เรามีโอกาสได้ถวายพระด้วยข้าวตอกที่เรามีอยู่เพื่อชีวิต เพราะว่าข้าวตอกนี้เรามีอยู่นิดเดียวเพื่อประทังชีวิตในขณะที่เขาจะนำข้าวมาให้เราช้าไป ถ้าเราหิวเราก็จะประทังกายไว้ก่อนด้วยข้าวตอกนี้ ความปลื้มปีติเป็นดีปรากฏขึ้นเลยไม่ได้ด้วยความดีใจนั่นแหละ เลยไม่ได้ดูว่าเวลานั้นมีงูพิษตัวที่มีพิษร้ายอยู่ตัวหนึ่งมันนอนอยู่ในรูแห่งหนึ่ง ใกล้ๆทาง งูไม่อาจจะขบกัดแข้งของพระเถระได้เพราะว่าเวลาที่พระเถระเดินมาเนี่ยไอ้งูมันอยากจะกัดเหมือนกันมันกัดไม่ได้ เพราะว่าพระเถระทำปกปิดไว้ด้วยผ้ากาสาวพัสจีวรของพระนี่มันรุ่มร่ามรุ่มร่าม เวลางูมันจะกัดนะแข้งมันก็กัดไม่ได้เพราะเกรงติดเนี่ยมันเกรงว่าจะไปชนผ้าเขาไม่มีโอกาสจะกัดเนื้อมันก็รู้เหมือนกัน ว่าถ้าจะทำร้ายศัตรูต้องกัดให้ถึงเนื้อเมื่อกัดเข้าไปแล้วพิษของมันก็จะแล่นไปร่างกายแล้วก็จะตาย ทีนี้สำหรับเมื่อนางเดินมา นางเดินมาพลางนึกถึงความดีคือทานที่ได้ถวายนั้นพลางดีใจไม่ได้สังเกต พอมาถึงตัวนั้นเจ้างูมันก็เลื้อยออกมาจากรู กัดให้นางล้มลงในที่นั้นเอง เพราะอาศัยที่นางมีจิตเลื่อมใส ปลื้มใจในทานได้เด็กก็ได้แต่ถวายแก่พระมหากัสสป ก็ตายในที่นั้น เมื่อตายแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก มีวิมานทองคำประมาณสามสิบโยชน์ เอ๊ะท่านไม่ได้บอกว่ากว้างและยาว ประมาณสามสิบโยชน์นี่ไม่ได้บอกว่ากว้างและยาวเอาแต่สูงอย่างเดียวตัวเล็กๆมันก็แย่แต่มันต้องสมสัดสมส่วน สมส่วน เป็นอันว่ามีวิมานทองคำสามสิบโยชน์ไม่ได้บอกซะด้วยบาลีแปลก น่าจะบอกว่ากว้างว่ายาว ปรากฏว่ามีอยู่ในชั้นดาวดึงส์ แล้วก็มีอัตภาพ ประมาณสามคาวุต หนึ่งคาวุตเท่ากับหนึ่งร้อยเส้น เป็นอันว่านางมีตัวโตถึงสามร้อยเส้น ฉะนั้นวิมานสามสิบโยชน์ต้องเป็นวิมานสูงและกว้างใหญ่ <coughs> มีความสมสัดสมส่วนกัน สูงร้อยเส้นนี่ต้องคิดไอ้สามร้อยเส้นนี่ต้องคิดแหมถ้าเดินมาเวลานี้ คนทั้งประเทศไทยเจอเทวดาแบบนี้องค์เดียววิ่งกันตกน้ำตกท่าดีไม่ดีก็ชนกันตายไปหลายรายตัวทั้งใหญ่เหลือเกิน นั่นบอกว่ามีอัตภาพร่างกาย สูงประมาณสามคาวุต ประดับด้วยเครื่องอลังการทุกอย่าง ท่านบอกว่ามีสภาพเหมือนกับหลับแล้วตื่นขึ้นมา ก็มันช่วงเวลาพริบเดียวเท่านั้น ถูกงูกัดตายเพราะพิษของงูแป๊บหนึ่ง ก็ปรากฏมีอัตภาพทิพย์ขึ้นบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก ก็ต้องคิดแล้วตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท <coughs> ในเมื่อคนตายมาแล้วก็มีความรู้เมื่อเกิดแล้วมีความรู้สึกว่าเราเดิมคือใครได้อยู่ที่ไหนทำอะไรไว้นี่เป็นเรื่องธรรมดา นี่ท่านกล่าวต่อมาว่านางนุ่งผ้าทิพย์ประมาณ สิบสองศอกผืนหนึ่ง เอ๊ะตัวสูงตั้งสามร้อยเส้น แล้วนุ่งผ้าทิพย์ประมาณสิบสองศอกผืนหนึ่งอ๋อเขาจะต้องไปศอกของนางไม่ใช่ศอกของเรา แล้วก็ห่มอีกผืนหนึ่ง แวดล้อมไปด้วยนางอัปสรตั้งพันคน มา นี่ไปเกณฑ์มาจากไหนก็ไม่ทราบด้วยอำนาจบุญบารมีนมาเอง เพื่อจะประกาศบุพกรรมทำไมอย่างนั้นเพื่อจะประกาศบุพกรรมคือกรรมในการก่อนก่อนที่นางจะมาเกิดเป็นเทพธิดา จึงยืนอยู่ที่ประตูวิมานอันประดับไปด้วยขันทองคำ ความจริงขันที่นางใส่ก็ไม่ใช่ขันทองคำถ้าไปเกิดเป็นเป็นเทวนางฟ้าไอ้ขันนี่กลายเป็นขันทองคำแล้วขันทองคำนั้นก็เต็มไปด้วยข้าวตอกทองคำ ห้อยเป็นระยะอยู่ดุจจะว่าดูเหมือนวิมานของตน แล้วก็นางจึงได้ตรวจดูสมบัติในวิมานของตน ใคร่ครวญได้ทิพยจักษุว่า เราทำสิ่งใดหนอ จึงได้สมบัตินี้มาทิพสมบัตินี้เป็นของมีค่ามาก นางก็ทราบด้วยอารมณ์จิตที่เป็นทิพย์ว่าสมบัตินี้เราได้มาแล้วเพราะผลแห่งการถวายข้าวตอก เพราะผลที่ข้าวตอกที่เราถวายแด่พระผู้มีพระพระผู้เป็นเจ้ามีนามว่าพระมหากัสสป นี่นางก็คิดว่าเราได้สมบัติเห็นป่านนี้เพราะกรรมนิดหน่อยเท่านั้น ในบัดนี้เราก็ไม่ควรจะประมาท นี่เห็นไหมเทวดาชั้นดี เทวดาชั้นดีท่านได้วิมานอย่างนั้นแล้วมีทิพสมบัติอย่างนี้แล้วท่านบอกว่าไอ้ผลที่เราได้มานี่มันจากข้าวตอกขันเดียวเท่านั้นลงทุนน้อย แล้วก็เป็นได้ได้สมบัติเป็นของใหญ่ แต่ว่าเราก็ไม่ควรจะประมาท เราจะทำวัดปฏิบัติแด่พระผู้เป็นเจ้า ทำทิพสมบัติของเรานี้ให้มีความถาวร เอาแล้วนี่เป็นเทวดานะ ประเดี๋ยวก็เกิดทะเลาะกับพระมหากัสสป นี่นางจึงได้ถือไม้กวาด และกระเช้าสำหรับเทมูลฝอย ที่สำเร็จไปด้วยทองคำ คือว่าที่สำคัญว่าสำเร็จนี่หมายความมันเป็นทองคำนั่นเอง คือมันทำเสร็จไปด้วยทองคำ ไปกวาดบริเวณของพระเถระและตั้งน้ำใช้น้ำฉันไว้แต่เช้าตรู่ นี่หมายความเวลาตอนเช้าตรู่นะพระมหาเถระไปบิณฑบาต นางก็ไปกวาดสถานที่ตั้งอาสนะตั้งน้ำใช้น้ำฉันไว้เสร็จแล้วก็กลับ เมื่อพระเถระเห็นเช่นนั้นก็มีความสำคัญว่า ไอ้กิจที่ทำนี่มันจะเป็นใครเนาะ เราอยู่คนเดียว บางทีจะเป็น เป็นอาการที่ทำจากภิกษุหนุ่มหรือว่าสมณเณรบางรูปที่มาทำ ว่าเราไปบิณฑบาตแต่เช้าภิกษุหนุ่มที่อยู่ใกล้ๆคือนักธุดงค์หรือสมณเณรมาทำให้กับมั้ง ถึงแม้ในวันที่สองนางก็ทำอย่างนั้น ฝ่ายพระเถระก็มีความสำคัญเหมือนกันแต่นี่น่าคิดนะบรรดาท่านพุทธบริษัท พระมหากัสสปเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ นางเทพธิดามาทำอย่างนั้นกลับไม่รู้ว่าใครมาทำ บางทีท่านนั้นหลายที่คิดว่าพระรู้อะไรได้หมดแต่จงดูพระมหากัสสป ท่านมีทิพยคุยานแจ่มใสแต่ไม่ได้ใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่ไม่มีอะไรที่เราจะหนีท่านพ้นได้ท่านรู้ทุกอิริยาบถทุกขณะจิต และอาการที่ความสามารถอย่างนี้จะมีได้แต่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรเท่านั้นพระอรหันต์นี่ก็เผลอเหมือนกัน ไม่เผลออยู่อย่างเดียวคือไม่เมาในขันธ์ห้าไม่เมาในลาภยศสรรเสริญสุข ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมไม่โม่สุมในกิเลสทั้งสามประการคือโลภโกรธหลงอันนี้ท่านไม่เผลอ อย่างอื่นเผลอได้ว่าถือว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญ แต่ได้ว่าในวันที่สาม พระเถระได้ยินเสียงไม้กวาดของนาง นั่นเลยเห็นสว่างแห่งสิริระฉายเข้าไปในช่องลูกดานคือท่านมีลูกดาน ตามเทวดานี่เขามีแสงสว่างแสงสว่างในตัวใครสว่างมากบุญมากใครสว่างน้อยบุญน้อย จึงได้เปิดประตูออกมาได้ถามว่านั่นใครมากวาดอยู่ นางราชาเทวธิดาจึงกล่าวว่าท่านเจ้าค่ะดิฉันเอง ผู้เป็นอุปถายิกาของท่านชื่อว่าราชาเทวธิดา พระเถระจึงกล่าวว่าอันอุปถาอันอุปถายิกาของเราผู้มีชื่ออย่างนี้ ดูเหมือนจะไม่มีนะ ฉันไม่เคยมีผู้หญิงชื่อนี้มาเป็นผู้อุปถากฉันเลย นางยังกล่าวว่าท่านเจ้าข้าดิฉันเป็นผู้รักษานาข้าวสาลี ถวายข้าวตอกแล้ว แด่พระคุณท่านสมัยที่เป็นไปบิณฑบาตคราวนั้น มีจิตเลื่อมใสกำลังกลับไปถูกงูกัดตาย ก็ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ท่านเจ้าค่ะ ดิฉันคิดว่าสมบัตินี้เราได้มาเพราะอาศัยพระผู้เป็นเจ้า แม้ในบัดนี้เราจะทำวัดปฏิบัติแก่ท่าน ทำสมบัติให้มั่นคงจึงได้มาทำอย่างนี้เจ้าค่ะ พระเถระจึงกล่าวว่านี่ ทั้งวันนี้ทั้งวันซืนนี้ เจ้าคนเดียวกว่าที่นี่ใช่ไหม เจ้าคนเดียวเข้ามาตั้งน้ำใช้น้ำฉันที่นี่ใช่ไหม นางก็ตอบว่าใช่เจ้าค่ะ พระเถระจึงได้จึงได้กล่าวว่านี่เธอหลีกไปเสียนะ ไปเสียจากที่นี่นางเถนางราชาเทวธิดา ทำวัดปฏิบัติที่กระทำแล้วจงเป็นอวธรรมแล้วไป หมายความว่าตั้งแต่บัดนี้ต่อไปเนี่ยเธอจะเข้ามายุ่งนะ เพราะเธอเป็นผู้หญิงเราก็เป็นพระอยู่คนเดียวในป่า ถ้ามีใครก็เห็นเข้าจะไม่ดีกรรมใดที่ทำไปแล้วเป็นกุศลก็ได้บุญแล้วก็แล้วกันไป นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจงอย่ามาที่นี่อีก นางจึงกล่าวว่าพระคุณเจ้าข้าอย่าให้ฉันชิบหายเสียเลยพระเจ้าข้า ขอพระผู้เป็นเจ้าจงให้ดิฉันทำวัดปฏิบัติแก่พระผู้เป็นเจ้า เพื่อทำสมบัติของฉันให้มั่นคงเถิดต่อไปเพราะมีทิพสมบัติจากสมจากความดีอันน้อย พระเถระไม่ยอมจึงได้บอกว่านาง นี่เธอจงไปนะถ้าขืนอยู่เราจะแย่เพราะว่าเราเป็นพระเจ้าอยู่ไม่ได้ เมื่อนางถูกพระธรรมกถึกทั้งประเดี๋ยวบรรดาธรรมกถึกทั้งหลายนักเทศเขาจะจับผิด คือนั่งจับพัดวิจิตแล้วกล่าวโทษเรา เจ้าที่อยู่นี่ไม่ได้จงไปเราเห็นใจท่าน เมื่อเราเห็นใจเธอว่าเธอมุ่งดีแต่การมุ่งดีแบบนี้มันเป็นโทษกับบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่านางจะอ้อนวอนเป็นประการใดก็ตามพระมหาเถระก็ยอมไม่ได้นางร้องไห้แล้วก็กลับไป พระเถระคิดว่านางเทพธิดานี้ถ้าไม่เชื่อถ้อยฟังคำเราเราก็จะปรบมือแล้วให้ไปเสียแต่นางไม่ทำแบบนั้น นางเป็นคนดีคร่ำครวญอยู่แล้วเพราะความอะไรหวังจะสร้างความดีให้มากขึ้นก็ลากลับไป เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงประทับอยู่ในพระคันธกุฎี ทรงสดับเสียงนางเทวธิดาร้องไห้ ทรงแผ่พระรัศมีประดุจจะประทับอยู่ที่หน้าเฉพาะหน้าของนางแล้วตรัสว่าเทวธิดา จงทำความสังวรนั่นนั่นเป็นก่อนเป็นการดี เพราะภาระของกสบบุตรของพวกของเรา อ่าเพราะว่าการกระทำความสังวรนั่นเทียวเป็นเป็นภาระ ของกสบบุตรของเรา แต่การกำหนดว่านี่เป็นประโยชน์ของเรา และมุ่งกระทำบุญย่อมเป็นภาระของผู้มีความต้องการด้วยบุญ ได้ว่าการทำบุญเป็นเหตุให้เกิดความสุขอย่างเดียวทั้งนี้ภพนี้ทั้งในภพหน้า ดังนี้เมื่อจะสืบอสนธิพระธรรมเทศนาจึงตรัสว่า ถ้าบุรุษพึงทำบุญไซ พึงทำบุญบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้นเพราะว่า ความสั่งสมบุญเป็นเหตุให้เกิดสุข นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดบทที่นางเสียใจ ให้เตือนนางบอกว่าภารกิจที่ที่กสบทำนั้นถูกต้องแล้วคือการอยู่โดยเฉพาะโดดเดี่ยว จะมีผู้หญิงอยู่ด้วยจะเป็นเทวดาหรือใครก็ตามย่อมเป็นความไม่ดีชาวโลกเขาติเตียน เธอจงหลีกไปแต่ว่ากิจที่เธอตั้งใจทำบุญนั้นเป็นของดีจงทำต่อไปแต่ว่าอย่าให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายผิดพระวินัยก็แล้วกัน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้นำเรื่องราวของราชาเทวธิดา มาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าก็เห็นว่าเป็นกรรมเบาๆทำใจให้มีความสุข ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะก็เพราะว่ากฎของกรรมตามที่กล่าวมาแล้วที่เป็นบุพกรรมเป็นกรรมหนัก พบแต่โทษที่เป็นทุกข์ทั้งหมดแต่กรรมนี้เป็นปัจจัยแห่งความสุขเพราะผลแห่งกรรมเล็กน้อย สำหรับวันนี้มองดูเวลาแล้วก็เห็นว่าหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี